สวัสดีครับฉัตร Chatautosalon นะครับหรือบิ๊กไบค์ลุงฉัตรนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Ducati นะครับ Diavel คันนี้ปี 15 เป็น Black Edition นะครับ ก็ของแต่งเต็มลำเลยคันนี้ผมต้องถือโพยเลย เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าแม่งมีอะไรบ้าง Ducati ก็โดยรวมก็คาร์บอนทั้งลำนะครับ คาร์บอนที่มันใส่แล้วดูดีนะครับ ก็ไหลทั้งลำนะครับ ก็จะมีชิวหน้าเนี่ย Rizoma นะครับ การ์ดแฮนด์ปอกแฮนด์แฮนด์ Rizoma หมด พวกนี้ 20,000 30,000กว่านะครับ กระปุกโคเซ่นะครับโมโตโคเซ่ ก็อันนี้ก็ของโมโตโคเซ่เหมือนกันพักเท้าแต่งนะครับท่อฟูลเทอร์มินอสนะครับ ท่อ full ก้านเบรกก้านคลัตช์มีทุกอย่างเลย มีครบหมดการ์ด ที่เป็นคาร์บอนได้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ ล้อเต็มๆนะครับ คันนี้สีใสๆเลยที่หนึ่งยังล้างยังบอกว่าสวยจัง ไหลมาเลยครับไหลโดยรอบมาเลยเดี๋ยวมาไหลดูกันว่ามันมีอะไรปุ๊บ มองไม่เห็นละ คันนี้ปี15นะครับแฮนด์แต่งนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูเรือนไมล์คันนี้กัน ไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ข้างล่างนะพี่หนึ่ง เลขไมล์ 26,000นะครับคันนี้ 26,000 service หมดแล้วนะครับคันนี้ออกมาจากดิสโมพระราม 5นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่าท่อเทอร์มิ เสียงดูคาตี้ แน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเคมีคนนอนอยู่ในห้องเดี๋ยวผมขอแค่นี้นะครับ โอเค ยังไงก็ อยากชมตัวเป็นๆนะครับมาที่ร้านฉัตร Chatautosalon ได้นะครับติดถนนใหญ่เลยถนนงามวงวานนะครับใกล้ซอยงามวงวาน30มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ บิ๊กไบค์เลือกมากมายนะครับมาแลกมา turn ทำได้หมดนะครับรถเล็กรถใหญ่ผมรับหมด เรือเครื่องบินผมก็รับนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon นะครับ แล้วก็เพจ Facebook YouTube TikTok มีหมด รถใหม่ป้ายแดง 6 คันสุดท้ายนะครับ ผมขายราคาทุน ใคร จะซื้อก็มาซื้อนะครับ 6 คันนี้ผมขายราคาทุน ไปเช็คที่ศูนย์มาว่ามันขายสดเท่าไหร่ ผมขายถูกกว่าแล้วกัน ง่ายๆเลย เช็คมาเขียนมา โอเค ยังไงก็อยากดูตรงเป็นเดวิลคันนี้ แวะมาดูได้นะครับ ที่ร้านฉัตร Chatautosalon นะครับ วันนี้เดินกระเป๋ๆหน่อย สวัสดีครับ